ดอ ผิวบางเกินมึงอะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวแดดเลียผิวเขา
โอ้โหแดดเลียผิวเขาผิวมึงจะไปเลียแดดโอ้โหผิวหนาอย่างหนังควายไอ้สังคมจอมปลอม
เงียบ อยู่ในแถวห้ามคุยกัน เราเป็นทหาร ต้องมีระเบียบวินัยแถว ตั้ง แน่นมาก เสียงแน่นจริงๆใครตด ใครตด ดี ลูกผู้ชายมาก มึงตดเหรอ
ไม่ได้ตดครับ
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแหกตูดดมได้เลยครับ
มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ กวนตีนนะมึงเนี่ย หน้าตามึงเนี่ยน่าค้นหามากเลยวะ ถ้าเป็นทางด่วนกูงงหาทางลงไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้คุยกับมึงแล้วเหนื่อยวะ ดี ไม่มีใครยอมรับก็ดี ถ้าอย่างนั้น วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นกัน
ผมตดเองครับ
แล้วทำไมมึงเพิ่งพูด
ผม จากขมลมโชย ยินดีต้อนรับทหารใหม่ทุกท่านที่เข้ามาประจำการกองร้อยแห่งนี้ อย่างที่หมู่จืดพูดไว้ การเป็นทหารต้องมีระเบียบ ต้องมีวินัย เป็นทหารต้องรู้จักเสียสละ ไหน อ้าปากสิ อ้าปาก หุบปากได้ เอ็งไม่ได้เป็นคนตด
จ่ามั่นใจได้ไงว่ามันไม่ตด ก็มันเพิ่งสารภาพไปเมื่อกี้เนี่ย
ข้าเห็นลิ้นไก่มันนะตอแหลชัดๆเอ็งไม่ได้ตดและเอ็งบอกว่าตด ดังนั้น แกก็ยืนดูเพื่อนๆทุกคนถูกลงโทษ ในฐานะที่แกโกหก ทั้งหมดวิดพื้น50 ครั้ง ปฏิบัติ
จ่าครับ ผมขอละ
ดี60 ครั้งปฏิบัติ
แต่ว่า
70 ครั้งปฏิบัติ
จ่า
80 ครั้งปฏิบัติ
จ่าครับ
เฮ้ย ที่ถามเฮียอะไรหนาเนี่ยเดี๋ยวก็ถึง100หรอก
ดีมาก ที่แกรู้จักเสียสละทำให้เพื่อนๆต้องเดือดร้อน ทั้งหมด วิดพื้น100 ครั้งปฏิบัติ เร็ว
นับดังๆ ดังกว่านี้ ขออนุญาตครับ
มีอะไรหมู
คือเรื่องเมื่อกลางวันนะครับ จ่ารู้ได้ยังไงครับ และจ่ามีหลักฐานอะไรที่มั่นใจว่ามันไม่ได้ตด
ตูดบิดจะไปอังกฤษหรือไม่ขนตางอน 1 2 3
เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนเนี่ยว่ายน้ำจากฝั่งนี้ ไปรายงานตัวฝั่งโน้น รับทราบ
คือหมู่ครับ
อะไร สงสัยอะไร สั่งยังไงต้องได้อย่างนั้น ปฏิบัติ โดด
โดดยังไงอะครับ
โดดยังไง โดดยังไงเหรอ นี่คือคำถามใช่ไหมว่าโดดยังไง มึงดูกูวิธีการโดด เป็นไงฮะไอ้พวกหมา มึงเห็นกันไหม ฮะ น้ำบานกว่าเก่าอีก เสียงดังฟังชัดเห็นไหม ประทับใจทุกคนจริงๆควาย ทุกคน เตรียมตัวโดดปฏิบัติ โดด
โด
โดดพ่อมึงสิอะไร
คือหมูครับแล้วน้ำอ่ะมันไม่เข้าจมูกหมูหรอครับ
โอ้ไอ้ไฟเอ้ยพ่อแม่งไม่เคยสั่งสอนหรือไงวะฮะการโดดน้ำโดยมันรู้จักกั้นหายใจมันก็ไม่เข้าแล้วเข้าใจหรือเปล่าไม่ว่ามึงจะลงท่าไหนก็ได้ขอให้มึงกั้นหายใจเป็นดู ไอ้ไฟ นี่ โอ้โห มึงเห็นกันหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหมควายที่นี่แหละ ทุกคนต้องโดด ถ้าไม่โดดกูจะซ้ำทุกคน ทหาร โดดเร็ว เร็วไปเร็ว โดดไป เร็ว เร็ว เร็วไปเร็วโอ้ยไเศษมันสมองถ้ามึงว่ายไม่ถึงฝั่งนะมึงไม่ต้องกลับกองร้อยกูจะซ่อมของมึงให้เข็ดไปดูสิ เอาโดด มึงจะโดดไหม
เสาร์อาทิตย์ทหารจะกัดกินแก้มจับด้วยนะเนื้ออ่อนแก้มจับด้วยนะเนื้ออ่อน
โดด ไป ไป รีบว่ายไป ไปไอ้เวนเอาซะหนาวเชียว
1 2 3 4ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายชะเอ้ยชะพลทหารหน้าตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อนชะเอ้ยชะก็ฝึกเย็นก็ฝึกดึกดึกดื่นดื่นก็ยังตื่นมาฝึกเช้าก็ฝึกเย็นก็ฝึกนอนมีความสุขก็ยังปลุกมาฝึก ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย
โอ้โห พังงาดเหลือเกินนะมึง ฮะ อะไรวะ ฮะ มึงคิดได้ยังไง
อุ้ย
อุ้ยอะไรจะไปไหน
อายอะ
โอ้โหแก่ป่านนี้ยังจะอายอีกเหรอ
เอ้า
ไม่ต้องอายทำใจเย็นๆไว้เรามาจีบมันเข้าใจปะ มาแล้ว สวัสดีครับ
มีอะไรจากผมจะมาจีบฉันเหรอ
อุ้ย
เอ้าทำไมล่ะ มาจีบเขา
จะบ้าแล้วตัวเธอใครจะมาจีบ
ครับ
จะมากินน้ำใบบัวบกเว้ย บ้าแล้วใครเขาอยากจีบผู้หญิงอย่างเธอสวยก็สวยขาวอวบจมูกโด่งลูกครึ่งอย่างนี้มากินน้ำใบบัวบกเว้ยไม่ได้มาจีบ
วันนี้ไม่ขายอะหมด
อะไรหมดวะน้ำแข็งหมดหรือใบบัวบกหมด
ก็ใบบัวบอกหมดนะสิ
ก็แค่นี้เองอีนี่นี่ก็ใบบัวบกหมดก็บอกเลยอย่าไปซื้อมาให้บ้าแล้วใครจะมาจากจีบเธอสวยก็สวยขาวก็ขาวอวบก็อวบบ้าพูดอะไรไม่รู้ปากอมอะไรนี่มาเตะตัดขาล่วงเลยอีนี่นี่ไม่ได้มาจีบกินน้ำใบบัวบกบ้าแล้ว
อ้าว อะไรของเขาวะเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ่าคมตั้งใจมาจีบเขาอยากจีบเขาชอบตั้งนานแล้วใบบัวบกบ้าอะไรเขารู้จักหรือเปล่าไม่รู้ชาตินี้มันเคยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาตั้งใจมาจีบเขินไงเขินไงไม่กล้าจะทำไงนั่นไงสตาร์ทรถออกรถไปแล้วเขาก็เขินเขาตั้งใจมาจีบจริงๆนั่นไงไปคนเดียวด้วยแล้วไม่คอย จ่าคมแล้วผมอ่ะโอ้ยทิ้งกันเลยโอ้ยไอ้ขม
พูดอยู่คำเดียวอีไตอีไต
ยืนหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ที่รถ
สวัสดีค่ะ อันยอง
ยองครับอันยองเลย อันยาวด้วยครับ เกิดเร็วแล้วเกินไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเข่งมึงเนี่ยมึงจะวางการตลาดหรือไง นี่คนเดียวก็พอเข่งเดียวคนเดียวพอเลยเร็ว
โอ้โมเฮียที่ไหนจะไปยกไหวเข่งขนาดเนี้ยคนเดียว
เข่งแค่นี้ยกคนเดียวก็ไหวยก
โอ้ไม่ไหวหรอกโมใครจะไปยกไหวเรา
มึงดูกู มันหนักตรงไหนวะฮะมันหนักตรงไหนเนี่ยมึงดูสิมันหนักตรงไหนฮะ
หมูนี่ของจริงว่ะ
สองยังไหวเลยไอ้น้อง
โหจริงเหรอโม ยอด
มึงดูกูซะ ไปที่รถ ไอ้สมองน้อย โง่ทุกรุ่นเหนื่อยทุกปีสมองไม่เข้ากันหมด
กูนี่มันโง่จริง ไม่น่าโง่เลยกู
ถมทะเลหรือว่าขุดเขา7 ลูกกันนะ ยังง่ายกว่าฝึกพวกมึงเลยไอ้ควาย หยุด อยู่เฉยๆน้องๆ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง อ๋อนี่เหรอว่าที่เขาเรียกเด็กแว้นนะฮะ เด็กแว้นเหรอ พวกมึงใช่ไหมที่ชอบปากระจกรถนะฮะ ใครหัวโจกมึงวะ ออกมาคุยกันหน่อยเด้
กูเอง มีอะไรหรือเปล่าฮะ ฮะเก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอถือว่าเป็นทหารแล้วเก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอ หืมเอาหินกูขึ้นมา
นี่ไง ไอ้หยุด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  อะไรกันวะ อะไรพวกมึง ขอให้เป็นทหารรับใช้ชาติไม่ใช่มาเกะกะละลาน น้องใจเย็นน้องใจเย็น มีอะไรคุยกัน ผมจ่าขมลมโชย เป็นผู้บังคับบัญชาของไอ้เด็กๆพวกเนี้ย มีอะไรคุยกันดีกว่า เพราะทหารน่ะ เขาไม่รังแกประชาชนหรอก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ขอค่อนคืนมากกว่านี้ แต่ขอร้องเลยน้อง กลับไปเถอะ ทหารเขาไม่รังแกประชาชนหรอก
เฮ้ย จ่าไม่ไหวแล้วนะจ่า
หยุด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  โอ้ยสัตว์แม่งต่อยเอียงเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วทหารเขาไม่รังแกประชาชน
จะไม่เหลือหน้าเดินแล้วนะจ่า
แต่ทหารเขาก็เป็นคนนะเว้ย เขาก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ย เมื่อประชาชนรังแกทหารอย่างนี้ ทหารก็ขอเตะสั่งสอนซะหน่อยเถอะวะ
โอ้ย โอ้ย ตอนอยู่ในแถวห้ามส่งเสียงดัง เราเป็นทหารต้องมีระเบียบวินัย เอาอีกแล้ว ใครต้น
ผมตดเองครับ
ผม จ่าขมลมโชย ยินดีต้อนรับน้องๆทหารใหม่ทุกท่าน ที่มาประจำที่กองร้อยแห่งนี้ อย่างที่หมู่จืดเขาพูด การเป็นทหาร ต้องมีระเบียบต้องมีวินัย การเป็นทหารถ้าไม่มีวินัยมันก็ไม่ต่างอะไรกับโจรธรรมดานี่เอง เป็นทหาร ต้องรู้จักเสียสละ ไหนอ้าปากสิ หุบปาก แกไม่ได้เป็นคนตด
ทุกปี ก็มันบอกว่ามันเป็นคนตดมันสารภาพแล้วนะครับจ่า
ลิ้นไก่มันหดขึ้นหดลงสั่นดิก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  แสดงถึงความตอแหล แกไม่ได้เป็นคนตด ดังนั้นในฐานะที่แกโกหก แกจะเห็นพวกเพื่อนๆแก ถูกทำโทษ ยกเว้นแก ยืนดูเพื่อนถูกทำโทษไปกันแล้วกัน ทั้งหมด วิดพื้น50 ครั้ง ปฏิบัติ
จ่าครับ
ดี60 ครั้งปฏิบัติ
จ่าครับ
70 ครั้งปฏิบัติ
ดูดิ เหมือนเดิมเปี้ย
รู้อย่างนี้นะตอนนั้นไม่น่าไปกลัวแกเลยว่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าไม่ใช่เพราะแกเราจะมีระเบียบวินัยกันอย่างนี้เหรอวะ
เห็นไหมพวกเรา ว่าการเป็นทหารอะทำให้เราได้อะไรมากกว่าที่คิดไปเยอะเนอะ
ใช่ ได้อะไรมากกว่าที่คิดไว้เยอะดูอย่างเจ๊เนี่ยสิ ได้นี่ ได้แน่
ผิวเดียวกันเลยเจ๊